สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Once Human นะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปตามล่าหาน้องกระต่ายนะคะ กระต่ายฮิตแมนนะคะ กระต่ายนักฆ่าตัวนี้นะคะ ว่าเราจะต้องหากันยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะมาจุดแถวนี้นะคะ จริงๆเพื่อนสามารถล่ากระต่ายได้ทั้งแมปเลยนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากจะล่าตรงไหนแต่จุดที่เราแนะนำได้นะคะ แบบว่าหาน้องกระต่ายได้ง่ายหน่อยนะคะ ก็คือจะอยู่แถวบริเวณตรงนี้นะคะ เพื่อนๆลองเทียบกับในแมปของเพื่อนๆดูนะคะ มันจะเป็นจุดประมาณนี้นะคะ 4 5 2 1 7 4 1 4 นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ให้เพื่อนๆมาที่บริเวณนี้นะ มันจะเห็นน้องกระต่ายง่ายหน่อยนะคะ เขาจะมีสัตว์ชนิดเดียวเลยนะคะ ที่เราจะล่าได้นะ ส่วนอาวุธที่ใช้ก็จะแนะนำเป็นอาวุธคอสโบนะคะ เพราะว่ามันสามารถยิงนัดเดียวนะคะ แล้วก็น้องกระต่ายจะตายไปเลยนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็มาล่าน้องกระต่ายแบบนี้นะคะ โอกาสในการได้นะมันจะสุ่มนะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับดวงนะคะ ว่าใครจะใช้เวลาเยอะหรือน้อยนะคะ แต่บริเวณนี้ก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะมองหากระต่ายง่ายอยู่นะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เดินวนไปวนมาฟาร์มแถวบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีน้องกระต่ายนะคะ อยู่รอบๆนะ ลองไล่หาดูนะทุกคนนี่ทุกคนได้แล้ว โห คือแบบฆ่าไปเยอะมากนะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เอาตัวที่เราได้นะมาใส่ในตู้นะคะ กด F นะ แล้วก็วางน้องกระต่ายเมื่อกี้นะคะ ลงไป นี่นะคะ Lethal Rabbit ที่ขวานะ น้องก็จะมาอยู่ในตู้แบบนี้นะ โอเค สำหรับน้อง Lethal Rabbit นะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็เขาก็จะบอกว่าสามารถออกสำรวจนะคะ แล้วก็ล่าสัตว์นะคะ เพื่อหาทรัพยากรนะ ก็จะได้เหมือนกับที่เราไปล่าเองเลยนะคะ อาจจะได้เป็นหนังสัตว์ หรือว่าอาจจะได้เป็นเนื้อสัตว์ เนื้อกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าบริเวณที่เราบ้านที่เราอยู่นะคะ จะอยู่ใกล้กับสัตว์อะไรนะ น้องก็จะไปล่ามาให้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่น้องออกไปล่ากันนะคะ ว่าน้องแบบล่าจริงหรือเปล่านะคะ เป็นกระต่ายนะคะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ทุกคน น้องกระต่ายของเราออกมาทำงานแล้วนะคะ ก็คือโอ้โห มาถึงก็ล่านี่เลย ล่ากวางได้นะคะ คือล่าได้ทุกตัวนะ อยู่ที่ว่าเรามาตั้งบ้านไว้บริเวณไหนนี่เราลองย้ายทำเลมาตรงอื่นนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องจะแบบล่าแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ของอะไรกลับไปบ้างนะคะ โอเคนี่นะคะ ก็จะเป็นของที่เราจะได้รับจากน้องกระต่ายมานะคะ เราได้เป็นอะไรบ้าง แล้วก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะได้เนื้อเพิ่มมา1ชิ้น โอ้โห น้อยมากนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ อารมณ์ของน้องด้วยนะคะ ในการออกไปล่านะคะ ของที่ได้นะคะ ก็มีโอกาส drop ประมาณนี้นะ สำหรับน้องกระต่ายก็จะได้ของประมาณนี้นะทุกคน อันนี้เป็นอีกตู้หนึ่งนะคะ ที่ เราจับมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นว่า ของนะ ช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยู่บ้านนะคะ น้องก็จะไปฟาร์มเก็บมาให้นะ อันนี้จะได้ของมาเยอะแยะเลยนะทุกคนดูสิ อันนี้ช่วงเวลาที่เราไม่อยู่นะคะ ก็จะได้พวกเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็หนังต่างๆด้วยนะ ก็น้องก็จะหาของมาให้หลายอย่างเลย ทำให้เราสามารถลดเวลาในการออกไป ล่าเนื้อสัตว์เองนะ แล้วก็จะได้เอาเวลานะคะ ไปทำ quest หรือว่าหาของอื่นๆได้นั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมนะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ